โอ้ฝนตกแฮงคักค่ะ ฟ้าขาดของแท้เลยค่ะ โอ้ แนมไปอยุทงบ่เห็นกกไม้เลยค่ะ ตกแฮงคักอีหลี ป๊าด ฝนตกแฮงแล้วค่ะเริ่มกระหน่ำแฮงคักแล้ว ตกหนักอีหลีค่ะ อยากให้ตกหลายพี่น้องช่วงนี้ คุณนะ ป๊าด ฝนตกแฮงคัก อยากให้ตกแห้งๆโดนๆเด้อค่ะ นี่ละมื้อนี้เราจะได้น้ำใส่ปุ๋ยค่ะหลังจากฝนบ่ตกมันตกมาอยู่ค่ะแต่ว่า ตกบ่พอสิได้น้ำปานใดนะคะหงอจอไอแจะมื้อนี้ละ น้ำก็สิเต็มให้นาแท้ๆค่ะเพราะว่าฝนตกหนักคุณเม็ดบักใหญ่ พี่น้องสังเกตเอาค่ะเม็ดฝนเม็ดใหญ่แล้วก็เม็ดหนา แนมไปนอกทงวู้นพุ่นนะค่ะบ่เห็นกกไม้เลยเพราะว่าบ้านสาวหม่องกระติดทงนาเนาะค่ะบรรยากาศช่วงนี้ นี่ค่ะ สาวหม่องก็อยู่เทิงระเบียงบ้านเด้อค่ะ ตอนนี้ก็ถ่ายอยู่เทิงระเบียงบ้านพอดีค่ะเก็บภาพบรรยากาศมาให้เบิ่ง คุณน่ะแฮงแต่ตกแฮงคักกว่าเก่าค่ะ รถก็แล่นวุ่นๆอยู่ค่ะอุ้ยตกหนัก ตกแฮงตกหนักค่ะ ตกหนักสุดๆเลยค่ะ คุณน่ะ ลมก็เริ่มมาแฮงแล้วค่ะ ป้า ฝนสุดยอดเลยค่ะ นี่ละที่ใส่กบค่ะ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆได้เบิ่งให้พ่อแม่พี่น้องนะครับสมกันบ้านพี่น้องเป็นจังไดแน่ก็คอมเมนต์มาบอกสาวหม่องได้เด้อค่ะสาวหม่องก็ปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ คุณน่ะเป็นแต่มีแฮงใจบ่ค่ะฝนตกหนักอีหลีตกกระหน่ำเลยค่ะฟ้าขาดของแท้เลยค่ะ <laughs>